สวัสดีครับคุณหมอเดี๋ยว
สวัสดี
คุณหมอแนะนำตัวก่อนครับ
ค่ะ หมอเชอรี่นะคะ แพทย์จีนประจำ QING LONGclinic ค่ะ
ครับคุณหมอขอบคุณที่สละเวลามานะครับ วันนี้ผมมีคำถามน่าสนใจมาถามเกี่ยวกับการฝังเข็มหน้าใสนะครับว่า บางคนเขาก็ยังไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงมันเข้าถึงง่ายไหมอะไรประมาณนี้ผมเลยมีคำถามมาถามว่าการฝังเข็มหน้าใสเนี่ย คุณหมอเคยเจอเคสที่แบบท้าทายความสามารถในการรักษาของหมอไหมครับ
เคสที่หมอรู้สึกว่าแบบว่ารักษายากนิดนึงก็คือเคสสิวที่มาจาก pcos นั่นเองก็คือประจำเดือนคนไข้ผิดปกติแล้วสิวอ่ะค่อนข้างเยอะ เนาะคือเวลาประจำเดือนมาอะไรเงี้ยสิวก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็นรอบๆไปเรื่อยๆเลยซึ่งมันต้องใช้เวลานิดนึงเพราะบางคนแบบเป็นในปริมาณที่มากอะไรเงี้ยก็ต้องยิ่งใช้เวลาในการรักษาค่อนข้างนานเลยร่วมกับคนไข้ต้องช่วยหมอในการปรับสมดุลร่างกายด้วยอย่างเช่นการดื่มน้ำให้เพียงพอพักผ่อนอย่างเต็มที่แล้วก็ควบคุมอาหารให้แบบว่าเหมาะสมแล้วก็ทานอาหารที่มีประโยชน์นั่นเองค่ะ
อืมครับคุณหมอแล้วในการเลือกฝังเข็มแต่ละเคส คุณหมอพิจารณาจากอะไรบ้างครับแบบผิวหรือว่าอายุหรือว่าปัจจัยภายนอกครับ
ส่วนมากก็จะดูโดยรวมเลยตอนแรกที่เขามาเนี่ยก็ดูแบบว่าสิวเป็นตรงไหนบ้างหรือว่าหน้ามันไหม หรือว่าเกิดจากการกินอะไรหรือว่าประจำเดือนการนอนการขับถ่ายอะไรเงี้ยปกติไหมถ้าเกิดว่ามีส่วนไหนที่แบบว่าไม่สมดุลหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะร่วมกับการฝังลงบนสิวหรือว่าฝังตามจุดต่างๆบนเส้นลมปราณในร่างกายด้วยเพื่อรักษาและปรับสมดุลร่างกายให้ปกติขึ้นค่ะ
ครับคุณหมอเคสที่คุณหมอฝังเข็มไปเนี่ยมีเคสไหนไหมครับที่แบบรักษาแล้วเห็นผลมีประสิทธิภาพเลยแบบคุณหมอรู้สึกภูมิใจที่สุดครับ
เคสคุณเจินค่ะเคสนี้เนี่ยเป็นสิวที่เกิดจากสิวฮอร์โมนนะคะแล้วก็เกิดจากความเครียดของคนไข้นั่นเองแล้วก็ร่วมกับการที่ทำภายในร่างกายของคนไข้เนี่ยมีความร้อนเนาะ ความร้อนมากเกินไปสะสมก็เลยทำให้สิวเกิดขึ้นเรื่อยๆนั่นเองโดยถ้าสังเกตนะคะก็สิวมักจะขึ้นใต้คางและอันเนี้ยหมอดีใจมากเลยเพราะว่าคนไข้พูดเองเลยค่ะว่ามันดีขึ้นจริงๆ
ครับคุณหมอแล้วในอนาคตคุณหมอคิดว่าการฝังเข็มหน้าใสเนี่ยมันจะพัฒนาไปในทิศทางไหนบ้างครับ
หมอก็อยากให้การฝังเข็มของเราเนี่ยเป็นที่รู้จักได้มากขึ้นแล้วก็มีคนมารักษาอย่างแพร่หลายเนื่องจากบางคนแบบไม่อยากทานยาเยอะหรือว่าอยากปรับสมดุลภายในถ้าเกิดเป็นสิวที่มาจากภายในอะไรเงี้ยก็มาปรึกษาได้ค่ะค่ะก็สำหรับคนที่สนใจในการฝังเข็มรักษาหน้าใสนะคะก็สามารถมาปรึกษาได้นะคะโดยทักหาแอดมินของทางร้านได้เลยค่ะ โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะเนี่ย เฮ้ยพี่ต้องพูดเลย